คำนะครับ แล้วก็คุณครูวัทนพรเนี่ยคุณครูสอนนะคุณครูก็จะมีเทคนิคพิเศษนะ
ค่ะสำหรับคุณครูม้านะคะ เป็นคุณครูที่ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าน้องเป็นคุณครูที่เก่งมากๆ และน้องก็สามารถพัฒนาเด็กโดยการที่เด็กนะคะ สามารถอ่านออกเขียนได้แบบอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยค่ะ
ปีที่ 1เนี่ยค่ะได้พื้นฐานดีมากเลยค่ะสำหรับได้ครูมันมาสอนในครั้งนี้นะคะ จากที่เด็กอ่านไม่ค่อยได้ เขียนไม่ค่อยได้ค่ะ ตอนนี้เด็ก เขียนและอ่านล้ำมากเลยค่ะ
นะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูแต่งตัวเป็นอะไร เป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรนะครับ เต่าเต่าอยู่ที่ไหนบ้าง จริงเปล่าเต่าอยู่ในทะเลจริงไหม
คุณครูวัทนพร บุญชู หรือครูมาร์ช ครูโรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 ครูมาร์ชเป็นผู้มีความโดดเด่นในด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ครูมาร์ชนำแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบ Unplugged Coding มาใช้ในการสอนอ่านสะกดคำในรายวิชาภาษาไทย กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งครูมาร์ชมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 3 ปี ส่งผลเชิงประจักษ์ คือนักเรียนชั้นป.1 ของครูมาร์ชมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน 100 คะแนนเต็ม ในปีการศึกษา 2566
สออาสาหอรออายอไหลไม่เอกไรสาอะไร
สาหร่ายกี่คะแนนครับเริ่มเลยครับสีม่วงพวกเราต้องทวนด้วยนะครับว่าดูนะครับว่าพี่จูนบวกเลขถูกไหมนะครับ เป็น1บวก3เป็น4บวกกับอีก1เป็น5บวกกับอีก1เป็น6บวกอีก1เป็น7บวกอีก
8 9 10
บวกอีก3เป็น10บวกอีก
1 2 3
บวกอีก3เป็น13รอบนี้พี่จูนได้13 คะแนนครับ
ก็คือการสอนให้เด็กอ่านได้เขียนได้ใช่ไหมครับก็คือเราต้องรู้จักธรรมชาติของเด็กก่อนครับก็คือเด็กเล็กนะครับที่จะเป็นพื้นฐานในการอ่านการเขียนเราจะต้องดูว่าเขาชอบอะไร ลำดับแรกคือเขาจะชอบความสนุกครับการเล่นเราก็จะเอาคอนเซปต์นี้แหละครับการเล่นมาผนวกกับการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยให้อ่านออกเขียนได้ครับเมื่อเด็กเล่นเด็กสนุกเด็กก็เกิดการเรียนรู้โดยที่เขาไม่รู้ตัวเองครับว่าเขาได้เรียนรู้แล้ว แล้วเขาก็จะนำคอนเซปต์หรือนำแนวคิดนี้แหละครับไปใช้ในการ ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทยต่างๆ
ส่งเสริมการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทางด้านการอ่านนะครับ ในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการอ่านเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรายวิชาภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ เราขับเคลื่อนกัน ทุกกลุ่มสาระ นะครับ
ชอบในนวัตกรรมที่เด็กอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ทำให้เด็กไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ผลซึ่งมาเกิดในปีนี้โดยที่ RT ของเขาคือ100เต็ม 3 คน ก็เลยเป็น แรงผลักดันที่จะให้ คุณครูเป็นแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนอื่นๆนะคะ ในการสอนภาษาไทยอ่านออกเขียนได้นะคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต1เราส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาคุณครูผู้สอนให้สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สนับสนุนให้มีการบูรณาการโดยข้ามศาสตร์สาระวิชา สำหรับคุณครูวัฒนพรบุญชู หรือคุณครูมาร์คของโรงเรียนวัดราชศรัทธา คุณครูได้มีการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย โดยการบูรณาการ Unplugged Coding มาจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้สามารถอ่านสะกดคำได้ และผลลัพธ์ก็ส่งผลที่ดีกับนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง
กิจกรรมไม่ซ้ำทุกวันเลยค่ะ ครูมาเจ๋งมากเลยค่ะ ครูมาเขาจะเอาคำไปวางไว้แล้วก็ให้ไปวิ่งหาค่ะ สุดยอดค่ะ
ครูมาในกิจกรรมหาคำ วิ่งเล่น แล้วก็เขียนคำด้วยครับครูมาสุดยอดที่สุด